เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวปุ๋ยที่ทางร้านขายอยู่นะครับ ซึ่งปุ๋ยอันเนี้ยมันคือปุ๋ยมูลไส้เดือนแท้นะครับ ไม่ผสมดิน ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ย ใช้แบบเพียวๆแบบนี้หว่านบนสนามหญ้าหรือต้นไม้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะผสมพวก ดินปลูกต่างๆ เอาไปหว่านอีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกัน มูลไส้เดือนเนี่ย มันก็ มีฮอร์โมน มีจุลินทรีย์ที่พืชต้องการนะครับ ก็จะช่วยในการเจริญเติบโตของพืชได้ดีขึ้น แล้วก็ยังช่วยในการกักเก็บความชื้นต่างๆ บนดินให้ดินเนี่ยมันมีความชื้นหล่อเลี้ยงกับต้นไม้ต้นหญ้าของเราได้นะครับ แต่ว่า ปุ๋ยที่ผมขายเนี่ย คือ ผมเนี่ยจะผสม อาหารพืชเสริมวิตามินเข้าไปอีก ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งพวกเชื้อโรคเชื้อราที่มาก่อกวนพืชนะครับ แล้วก็จะช่วยในการกระตุ้นรากเร่งให้มันแตกยอดแตกหน่อนะครับ ช่วยเกี่ยวกับพวกใบเหลืองรากเน่าก็ช่วยได้นะครับ มีสาร ไคตินช่วยไล่แมลงบางประเภทด้วย แล้วก็ยังช่วยปรับ ค่า pH ในดินให้มันดีขึ้นด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้ ผมก็จะใส่ตัวนี้ ลงไปในปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วย คือปกติมูลไส้เดือนมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ ผมก็ อยากให้มันดีขึ้นไปอีก ก็เลยใส่อาหาร เสริมเข้าไปเพิ่มนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ จะสั่งปุ๋ยกับผม เพื่อที่เอาไปใส่ต้นไม้ต้นหญ้าก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่